สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูศิริประภัส บูรณะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านหุบบอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของพืชกันนะคะ ส่วนประกอบของพืช มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ ดอก ห้า ผล หน้าที่ของราก รากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุในดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช และยึดลำต้นให้ตั้งตรงบนดิน โดยที่รากเจริญเติบโตตามแรงโน้มถ่วงของโลก รากส่วนใหญ่ไม่มีคลอโรฟิลล์ หน้าที่ของลำต้น ลำต้นเป็นส่วนที่เจริญขึ้นมาเหนือผืนดิน เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในการลำเลียงน้ำและอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืช ทำหน้าที่เป็นแกนสำหรับพยุงกิ่งก้านใบดอก เพื่อให้ได้รับแสงแดดให้มากที่สุด ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และลำต้นพืชยังเล็กมีข้อ ปล้อง ตา หน้าที่ ผลและเมล็ด ผลและเมล็ดเป็นส่วนของพืชที่มีหน้าที่ขยายพันธุ์ เมื่อนำเมล็ดของพืชไปเพาะจะงอกเป็นต้นใหม่ หน้าที่ของใบ ใบเป็นอวัยวะหรือส่วนของพืชที่เจริญเติบโตยื่นออกมาจากด้านข้างของลำต้นบริเวณข้อ และมักมีตาอยู่บริเวณซอกใบ ที่อยู่ระหว่างใบกับลำต้นหรือกิ่ง ใบทำหน้าที่สังเคราะห์อาหาร คือเปรียบเสมือนเป็นครัวของพืชนั่นเอง ปกติใบมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์ซึ่งทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง หน้าที่ของดอก ดอกเป็นส่วนของพืชที่มีหน้าที่ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรและทำหน้าที่สืบพันธุ์ ขอจบการนำเสนอส่วนประกอบของพืชในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ